ทรัพย์สินลดลง สามจุดเจ็ด ล้าน เปิดกรุสมบัติเสรีพิศุทธ์ วีรบุรุษนาแกปากดุเพื่อนรักพลเอกประยุทธ์ สิบหก มิถุนายน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ได้เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรณีพ้นจากตำแหน่งสส เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย โดยมีบุคคลที่น่าสนใจดังนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย แจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นเงินฝากในบัญชีธนาคาร สิบเจ็ดล้านหกแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า บาท เงินลงทุน สิบห้าล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เงินให้กู้ยืม สามสิบแปด ล้านบาท ที่ดิน หกสิบสาม แปลงที่กทม มุกดาหาร ลำพูน รวมมูลค่า สี่สิบสี่ล้านหกแสนห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท สิทธิและสัมปทาน สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เรือกลเดินทะเลหนึ่งลำ มูลค่า เก้าแสน บาท รวมถึงมีพระสมเด็จ รวมถึงมีพระสมเด็จวัดระฆัง พร้อมสร้อยที่ระบุว่าไม่ทราบราคา เมื่อเทียบกับตอนยื่นบัญชีทรัพย์สินเข้ารับตำแหน่งสส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสิบสอง บาท รวมแล้วมีทรัพย์สินลดลง สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท